สวัสดีค่ะ เราบริษัทสยามนวัตกรรมโซล่าและบริษัทที่ปรึกษาการเปลี่ยนสภาพภูมิอากาศ สิ่งแวดล้อมและพลังงานเป็นบริษัทให้คำปรึกษาอบรมสัมมนาพัฒนาธุรกิจด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เราจะมีหลักสูตรอบรมด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมที่ออกแบบมาเพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะที่จำเป็นต่อการพัฒนาที่ยั่งยืนในทุกภาคส่วน หลักสูตรนี้มีวัตถุประสงค์หลักในการเสริมสร้างความรู้ด้านพลังงานทดแทนและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ผู้เข้าร่วมสามารถเข้าใจและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดการพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในโลกที่พลังงานทดแทนกำลังเป็นที่ต้องการมากขึ้น การพัฒนาทักษะในการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ และเครื่องมือดิจิทัลในการจัดการพลังงานจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น หลักสูตรนี้จะมอบความรู้เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ในการวิเคราะห์และจัดการระบบพลังงาน ซึ่งจะช่วยให้ผู้เข้าร่วมสามารถสร้างสรรค์วิธีการใหม่ๆในการจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้หลักสูตรยังมุ่งหวังที่จะสนับสนุนการประยุกต์ใช้พลังงานสะอาดในธุรกิจและอุตสาหกรรม การนำพลังงานสะอาดมาใช้ไม่เพียงแต่ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แต่ยังช่วยลดต้นทุนพลังงานในระยะยาว ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการทุกคนควรให้ความสนใจ การสร้างบุคลากรที่มีความสามารถในการออกแบบ ติดตั้งและดูแลระบบพลังงานทดแทนก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุประสงค์สำคัญของหลักสูตรนี้ เราจะสอนเทคนิคและวิธีการในการออกแบบระบบพลังงานที่เหมาะสม เช่นระบบโซล่าบนหลังคาโซล่าฟาร์มโซล่าทุ่นลอยน้ำพลังงานลม ระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่ และพลังงานชีวมวลนำเทคโนโลยี เอ ไอ และโปรแกรมช่วยออกแบบทางวิศวกรรมโซล่าเพื่อให้ผู้เข้าร่วมสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในงานของตนได้จริง ประโยชน์ที่ผู้เข้าร่วมจะได้รับจากหลักสูตรนี้มีมากมาย ไม่เพียงแต่จะเพิ่มศักยภาพในการออกแบบระบบพลังงาน แต่ยังช่วยให้เข้าใจมาตรฐาน ไอ เอส โอ และข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อมที่สำคัญ ซึ่งจะทำให้ผู้ประกอบการและบุคลากรสามารถปฏิบัติตามมาตรฐานและข้อกำหนดเหล่านี้ได้อย่างถูกต้อง การลดต้นทุนพลังงานและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกคือผลลัพธ์ที่ทุกคนต้องการ และหลักสูตรนี้จะช่วยให้ผู้เข้าร่วมสามารถเรียนรู้วิธีการที่เหมาะสมในการบรรลุเป้าหมายนี้ นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมอบรมทุกคนจะได้รับใบรับรองที่ช่วยเพิ่มโอกาสในสายอาชีพ ซึ่งจะเป็นการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆในอนาคต หลักสูตรนี้จะเน้นคุณภาพเป็นหลัก โดยจะมีการจัดเตรียมอาหารว่างและอาหารกลางวันให้กับผู้เข้าร่วมอย่างเต็มที่ เพื่อให้ทุกคนมีพลังในการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนความคิดกันอย่างเต็มที่ หลักสูตรนี้เหมาะสำหรับช่างวิศวกรและเจ้าของธุรกิจที่ต้องการพัฒนาความรู้และทักษะด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม ในยุคที่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกำลังเป็นปัญหาที่ท้าทาย หลักสูตรนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาความรู้และทักษะที่จำเป็นต่อการสร้างอนาคตที่ยั่งยืน เราต้องร่วมมือกันเพื่อสร้างสรรค์สังคมที่มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม และการอบรมนี้จะเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการเดินทางนั้น การเรียนรู้ไม่เคยสิ้นสุดและการพัฒนาตนเองในด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในอนาคต ทุกคนที่เข้าร่วมหลักสูตรนี้จะมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์กับผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้ ซึ่งจะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ และสร้างแรงบันดาลใจในการทำงาน ในที่สุดเราหวังว่าหลักสูตรนี้จะเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนที่เข้าร่วมสามารถนำความรู้และทักษะที่ได้ไปใช้ในการทำงานและชีวิตประจำวันอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมต่อไป การอบรมนี้จะไม่เพียงแต่เป็นการเรียนรู้ แต่ยังเป็นการสร้างเครือข่ายของผู้ที่มีความสนใจในด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความร่วมมือและการทำงานร่วมกันในอนาคต เราจึงขอเชิญชวนทุกคนที่มีความสนใจเข้าร่วมหลักสูตรนี้ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอนาคตที่ดีกว่า และร่วมกันสร้างสังคมที่มีความรับผิดชอบต่อโลกใบนี้ การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นที่ตัวเรา และการเรียนรู้คือกุญแจสำคัญที่ทำให้เราสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนได้ มาร่วมกันเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ และพัฒนาทักษะที่จำเป็นในการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนไปด้วยกันเถอะ ขอบคุณค่ะ สนใจโทรสอบถาม ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด ไอ ดี ไลน์ แอล ไอ ที หกสามศูนย์สอง